กับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาพบกับช่องอาโปกันอีกแล้วครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox ครับ เราก็จะมาเล่นแบบนี้กันครับ ตามหาสัตว์ที่ยากที่สุดนะครับมี สองร้อยเอิมมี หนึ่งร้อยสองตัวนะครับ ไปเข้ากันเลยนะครับฮู้ นะครับ นี่นะครับแล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเวลามีจำกัดด้วยนะครับทุกคนรู้ไหมถ้ากดไปตรงนี้คือ ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือ พวกเราเก็บแล้วนะครับเราเก็บหมดแล้วนะครับถ้าเป็นสีเขียวอ่ะ นี่จะเป็นสีเขียวเก็บได้หมดแล้วนะครับ เนี่ย นี่นะครับ นี่คือสิทธิ์คนที่ได้มันมา ฮ่าฮ่าฮ่า เจ๋งไหมครับทุกคน นี่ได้หมดแล้วโอ้โห เจ๋งจริงๆเลยเราเนี่ย ไปแล้วนะครับมีเวลาจำกัดด้วยนะครับศูนย์ก็หาได้นะครับ นี่ผมเก็บไปแล้วนะครับเก็บทุกอย่างแล้วนะครับ เฮ้ยทุกคน มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย เอาปลาฉลามทุกคนครับ มันคือปลาฉลามอ่ะ เพื่อนเก็บอะไรมา คือปลาฉลามนะเมื่อกี้ ปลาฉลามอ่ะเมื่อกี้ ผมเห็นปลาฉลามนะครับทุกคน นั่นไงปลาฉลาม อยู่ในคออยู่น่ะปลาฉลามน่ะ ไม่ปลาฉลามโหเนี่ยครับ เริ่มต้นใหม่แล้วครับ ฟ้าก็จะสดใสมากเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนรู้ไหมถ้าเราเจอ สัตว์สัตว์สัตว์มากมายอ่ะ ก็จะเก็บได้นะครับ เราแค่เดินไปใกล้ๆตัวมันนะครับแล้วเราก็เก็บได้เลยนะครับ ผมอยากเก็บเจ้านกนั่น ปีนตรงนี้ได้ไหมขอซูมก่อนนะครับ ชืบโอ้โหชืบ เกือบไปแล้วนะ อึ๊บ โถไม่ได้นะผมเป็นคนเจียนล็อบบี้ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร โอ้โหเอาจริงดิ โอเค เราต้องขึ้นตรงนี้นะครับผมจำได้ ชึบ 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 อุ้ยหมีแพนด้าผมเก็บไปแล้วนะครับ หมีแพนด้าเก็บโคตรยากขอบอกไว้ก่อนนะครับ อุ้ย เกือบแล้วนะครับ ตกแล้ว นี่ไงชึบ ชึบ ชึบ ผมจำได้ว่ามันจะมีปุ่มตรงนี้กดชึบ แล้วก็ไปตรง ตรงไหนนะ ไปตรงไหนนะ อ๋อตรงนี้ไงเนี่ย เข้าไปตรงนี้ กดปุ่มสีเหลือง เข้ามาตรงนี้เหรอ อาจจะใช่มั้ง ไม่ใช่ อะไรอ่ะหมายความว่ายังไงอ่ะ ระดับไม้ไม้นี่ ชึบ ชึบ ไม่ได้ครับ ผมอยากเก็บไอ้เจ้ามังกรนั่นแหละแต่ก็เก็บไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าทางขึ้นมันอยู่ตรงไหน ชึบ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  อยู่มาเลย อุ้ยกบปดีเจ้ากบ โอ้โห กบนี่แน่จริงๆเนี่ยจริงๆเลยนะเนี่ย เพื่อนเราเจอทางลับเหรอ อ้าวนี่มันด่านทะเลทราย นี่ครับมีตัวหนึ่งซ่อนอยู่ในนี้แต่ผมก็เก็บไปแล้ว นี่นะครับผมก็เก็บไปแล้วไอ้ตัวนี้ ไป ตามหาล่าสัตว์ต่อ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ อยากเก็บไอ้เจ้ามังกรนะ เด็กก็เก็บไม่ได้นะครับโอ้โหยากเกินจะเก็บไปตัวนี้เฮ้ยกระต่าย ดี มีตัวไหน มีตัวไหนอยู่ที่ไหนมั่งขอ คำใบ้หน่อย ผมก็จะบอกให้ว่าครับเกมนี้อ่ะมันยากหา หายากจริงๆครับโอ้โห หายากที่สุดในเกมเลย เรากดถ้าเรากดปุ่มนั้นเหรอ แรดมันจะแล้วกรงแรดมันก็จะหายไปกันเหรอ ไม่เชื่อ เมื่อกี้มันหายจริงนะครับแต่ผมแต่ผมไม่เก็บเพราะผมเคยเก็บไปแล้ว เพื่อนอีกคนนึงอยากให้ผมนะครับ ชึบ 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 ชึบโอเคนะครับ ลิงโอลังโอตัง โห เจ้าลิงทำไมนาย หน้าแบบนี้ล่ะ ซึมเศร้าหรือว่าซึมซิมเนี่ย อันจากกว้างใหญ่ ของวันนี้ ไม่ใช่ละ โอ้โห โคตรกว้างโอ้ยแล้วนั่นอะไรน่ะโอ้โหตึกโคตรสูงเลยผมยังไม่ได้ ไปสำรวจตึกเลย เว้ยเจ้าช้างสวัสดี ไปนะครับ เอ๊ะขึ้นไป ขึ้นไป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  ขึ้นไปรัวๆเลยนะครับไม่จอดอะไรเลย นะครับ ขึ้นไปรัวๆไม่จอดหรอกไม่จอดไม่จอดไม่จอด เขาให้มาเล่นเฉยๆป่ะหรือว่ายังไงอันเนี้ย อู้มองเห็นเลยนะครับ อย่างผมก็เก็บไปแล้วนะ ชั้นนี้นะ จำได้ว่าชั้นนี้มันจะมี บ้านอะไรสักอย่างนี่แหละ มันจะอยู่ตรงนี้แหละ อืม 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 ผมจำได้นะครับว่ามันจะอยู่ตรงนี้แหละ แต่ก็ไม่มีอยู่ดีไปละ อยู่ไปแล้วอุ้ยปุ่มสีแดงคืออะไรอ่ะ หลังคาสีแดงแบบนี้ ต้องถึงชั้นบริสุทธิ์แน่ๆเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปสุดแล้วเหรอ สุดแล้วสุดบ้าแล้วเหรอเนี่ย ทำไมมัน ปุ่มอะไรอ่ะ ปุ่มอะไร อะไรอ่ะ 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 อ๋อนี่ไง อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับโห แล้วปุ่มเมื่อกี้คือยังไงอ่ะ ปุ่มเมื่อกี้คือยังไง ปุ่มเมื่อกี้ ปุ่มเมื่อกี้คือยังไงอ่ะ แล้วข้างล่างมันเปลี่ยนแปลงตรงไหนไหมหรือว่าไม่เปลี่ยน หรือว่าไม่เปลี่ยนอะไรเลย ไม่เปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหม หรือว่ายังไง ไม่เปลี่ยนอะไรเลย ไม่เปลี่ยนอะไรเลยเหรอเนี่ย ผมไม่เปลี่ยนเก่งครับ อุ้ยตัวอะไร ไม่ได้นะครับเราสามารถกดไปดูได้นะครับตรงนี้ เย้ ตัวนี้นะครับที่ผมเก็บไปเมื่อกี้นะครับผมมีหกสิบเอ็ดตัวแล้ว ว้าว นี่นะครับได้หกสิบเอ็ดตัวแล้ว <coughs> พอผมมีคิดทื่อนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ <coughs> เสียงร้องเพลงบางดังของพี่ เพื่อนทำไมนายกระจอกจังเลยอะเราไปเก็บได้แล้วนะ กลับไปที่จุด save ก่อนจุด save มีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่งอะ แล้วปุ่มเมื่อกี้หมายความว่ายังไงอะ ปุ่มเมื่อกี้ หมายความว่ายังไง ปุ่มเมื่อกี้หมายความว่ายังไง ใจเย็นใจเย็นโบใจเย็นใจเย็นโบ โอ้ โห เจ้า เจ้าเป็ดกับกับนายเห็นตัวอะไรมั่งไหนเนี่ย นายยืนมองอะไรอ่ะเจ้าเป็ดกับกับ หาหรือเป็ดก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้มัน เตะอืม เราสามารถมองเห็นตัวตนของปลาได้ไหม เห็นครับปลาน้ำเก็บไปแล้ว ในนี้ล่ะ ต้องระวังเลเซอร์ โอเคโอ้โห ต้องมีสมาธิหน่อยนะครับทุกคน ขอเวลาแป๊บนะครับ ผมจะไม่พูดละ ถ้าไม่ผ่านนี้ ถ้าผ่านเลเซอร์นี่คือผมจะพูดนะครับขอสมาธิแป๊บ ผ่านมาแล้วนะครับทุกคน โอ้ยตัวนี้นี่เองนึกว่าจะเป็นตัวอะไร โถ่เอ้ย เก็บไปแล้วด้วย มีมีใครเห็นในตัวอื่นบ้าง โอ้ยหัวแล้วเรา ผมจำได้นะครับทุกคน ว่ามันจะมีตัวหนึ่งอะ ที่มันเป็น จิ้งจก จิ้งจกน้ำนะครับ จำได้ จิ้งจกน้ำเฮ้ยตัวอะไรอ่ะอ๋อจระเข้ จิ้งจกน้ำเหรอจิ้งจกน้ำ อยู่ไหนอ่ะจิ้งจกน้ำอ่ะ จิ้งจกน้ำนะครับ อยู่ไหนกันก็ไม่รู้นะครับ จิ้งจกน้ำเหรอจิ้งจกน้ำจิ้งจกน้ำ จิ้งจกน้ำใช่ไหม จิ้งจกน้ำแถวนี้ก็ไม่มีนะ แล้วไอ้แถวน้ำไดโนเสาร์ล่ะ แล้วแถวน้ำนู้นล่ะ น่าจะมีอยู่นะครับทุกคน แถวน้ำนี้เหรอแถวน้ำนี้ มีปะเนี่ย น้ำเนี่ยไม่มีนะครับ จำได้ว่ามันมี แพนด้า แพนด้าได้อยู่ไหน เก็บแพนด้านายหายไปแล้ว รู้ชื่อว่านายหายไปแล้ว โอเคไหมเพื่อน เราเชื่อเราเชื่อนายแล้วเราเราเราจะยับจับยับ ยับ โอ้โหแถวนี้ ไม่มีจิ้งจกน้ำนะครับผมอยากได้จิ้งจกน้ำอยากได้จิ้งจกน้ำอ่ะ จิ้งจกน้ำอ่ะ จิ้งจกน้ำอยู่ไหน จิ้งจกน้ำอ่ะ แสดงว่าหายากเลยสิ จิ้งจกน้ำเนี่ย ไอ้พวกนี้ที่อยู่ใน safe zone นะครับเราเก็บหมดแล้วนะครับ มาน้ำนี่หายากเลยใช่ไหมนะ ผมจำได้ละ ไอ้ด่านไดโนเสาร์มันมีน้ำอยู่ จำได้ละ แต่ต้องหาในน้ำเท่านั้นนะครับถึงจะเจอมาน้ำนะครับ ไม่ใช่มาน้ำที่ควรคือจิ้งจกน้ำนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ